เอาใส่อันนั้นฮองกระต่ายดี โอ้ย มาตรฐานเขาเพื่อน
เตรียมพร้อมแล้วครับ
เออ แทนไอ้หนุ่มบ้านโพนบ่
แทนไอ้หนุ่มบ้านโพน
ช่วยหนุ่มบ้านโพนมาเนาะ สามตา
ไอ้หนุ่มบ้านโพนบ่ทันจริงๆ บ่ทันได้
<laughs> เอา พอแล้วพี่น้อง ย่างมาหม่องหั้นนี่ก็ได้ โอ้ย เห็ด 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 อ๋อ มื้อนี้ก็เปลี่ยนพิกัดใหม่เด้อเพื่อนๆ เอ้ย เอฟซี ที่ติดตามก็ได้ มื้อนี้นะ โอ้ บุรี เฮาเคลียร์ขึ้นเป็นกระจีอยู่ มีตัวผู้น่ะ อุ้ย เคลียร์ขึ้นกองเอเร่อยู่หวาน กำลังเป็นจีน้อยว่าเห็ดอันนี้แม่บุรี เห็ดกอลังเขียวนี่แม่ เพิ่นกำลังออกว่า เพิ่นเฮิ่มคักหลายเนาะ ผู้ใด โอ้ย จีน้อยแม่ มีโอกาส มีโอกาสได้เก็บโดนอยู่ หลายมื้ออยู่นี่ จีน้อยแนวนี้ พุ้นน่ะ มึงแน่นเพื่อนเอ้ย พุ้นน่ะ มื้อนี้เปลี่ยนพิกัดใหม่นะครับ เปลี่ยนพิกัดใหม่ หมายใหม่ เมื่อวานนี้อยู่เต่างอย มื้อนี้เปลี่ยนพิกัดใหม่นะครับเด้อเพื่อนๆ ไปลุ้นไปชมกันว่ามันสิได้น้อยได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ ลุ้นไปนำกันเรื่อยๆ เพื่อนๆ มื้อนี้จีน้อยนะครับนี่เด้อ ยังมีนะครับ จีน้อยยังมีอยู่ ยังได้อยู่ครับ ดินก็เริ่มฮัดเริ่มก้ามแล้วล่ะ คันเห็ดสมปีนี่ออก เห็ดดินเห็ดนาแลเฮาออก คันมันแห้งไปแล้วครับเด้อ คันมันแห้งไปแล้วก็ คันมีฝนอีกภายในปีนี้ก็สิได้เก็บเห็ดละโงกกับเห็ดนาแลอีกรอบเนาะครับเนาะ ก็ยังมีโอกาสอยู่เด้อเพื่อนๆ คันติดตามหนุ่มเกษตร ไทกาสินไว้ก็จะฮู้ข่าวสารก่อนเพื่อนเลย ไปลุ้นไปชมกันไปข้างหน้า ว่าสิพ้อเห็ดหยังแหน่อีกเนาะครับเนาะ อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย อันนี้เห็ดปวกน้อยเด้อเพื่อนๆ นี่ เห็ดปวกเล็ก นี่ เห็ดปวกน้อย นะครับ บรรยากาศอุทยานแห่งชาติภูพานสวยงามมาก ไปเพื่อนๆ ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆ ครับ ยาวๆ แต่ว่าเห็ดข่าหลายหลาย บ่ได้เอาเห็ดข่าบ่ ย่านหนักบ่ พุ้นนะครับ ก้มเก็บเลยเพื่อนๆ พุ้นนะ เห็ดหยังล่ะ เห็ดกอหลังเขียวบ่ เบิ่งหมู่เพิ่นแหน่
เห็นอยู่นะ ว่าหั่นดอก
พุ้นเด้ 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 แม่นบ่เขียวๆ นั่น ในบ่กอ
แม่นในบ่กอ
<laughs> ในบ่กอ อ่ะ ลุ้นกันไปยาวๆ พี่น้อง นี่ เห็ดก็ได้ เห็ดกอหลังเขียวเด้อครับนี่เด้อ เอา คันลุ้น คันได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับมื้อนี้ พอได้ลุ้นอยู่ดอก ชั่วที่ฮอดเวลากลับ คาดว่านี่กะต่านี่บ่เต็มก็ยังหน่อยแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นก็เก็บมาแล้ว เฮาก็ขยับขยายไปหม่องอื่น ก็มีเห็ดหน้าแหล่อยู่เด้อเพื่อนๆ เห็ดหน้ามุมหน้าแหล่เฮานะครับ ที่สวยเลย อันนี้ก็เห็ดหน้าขาว ลุ้นกันไปบาดนี้ เห็ดถ่าน เห็ดถ่านก็เอาเด้อพุ้นดิ นะครับ เห็ดถ่านก็มี ดอกงามก็เอาเพื่อนๆ ดอกขี้ร้ายก็ไม่เอา บรรยากาศป่าของภูพานเฮาก็สวยงามอยู่เช่นเดิม ครับ นี่ครับ อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดก่อหลังเขียวหรือเปล่า แม่นอยู่ครับเพื่อนๆ เอ้ย เห็ดก่อหลังเขียว หมู่เพิ่นอยู่ไสล่ะฮะ พอแล้วเพื่อนๆ เห็ดหน้าแหล่ครับ ออกที่ใต้ตอง โอ้ย เห็ดหน้าแหล่นี่ สวยๆ เลย เพิ่นสิงามเด้อครับ ฝนบ่ตกห้ำ ดอกแข็งๆ งามๆ เลย ใบตองก็เริ่มย่างสวดสวดแล้ว เริ่มกล้ามจักหน่อยแล้ว คันบ่มีฝนเห็ดชนิดนี้จะเกิดเนาะครับเนาะ พออีกแล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็เห็ดนาขาวนะครับเด้อ เห็ดตีนบ้านเฮานี่แหละ อันนี้แกงนี่จะมีรสชาติหวานนะครับ เห็ดนาขาว เพื่อนนะเพื่อนๆ ดอกหนึ่งนะครับ โอ้ พี่นะ หลายเด้อเพื่อนๆ นี่ คันฝนตกใส่เอาบ่ได้เด้อครับดิ อันนี้เพิ่นฝนบ่ตกใส่ จังได๋ก็บ่มุ่นครับ ดอกแข็งดีงามดีครับ นี่ งามๆ เลยนะครับ บักหลายเลยเพื่อนๆ นี่ โอ้ มันจะจูมงามๆ ครับ นี่ครับ มีจีด้วย นี่นะครับ กระจีเพิ่น สวยๆ คุณนะครับ โอ้ย เป็นหมู่เป็นหมู่เลย คักคักคัก มาตรฐาน มาตรฐานคือเก่าเพื่อนๆ มื้อนี้ ได้แล้ว หมานแล้ว ไอ้หนุ่มเกษตร ไทกาสินหมานแล้วมื้อนี้ มีกระจีพร้อมนะครับ เดี๋ยวอีกทั้งคนพร้อมบาดนี้ กระจีเพิ่นหลายหลายนะครับนี่ นี่ ดอกแข็งดีครับ ที่สวย งามๆ เลย มีลุ้นละมื้อนี้ คาดว่า นี่ครับ ที่สวย ฮะ เห็ดนาขาว ว่าสิพาน้องมานอนอยู่ในภูเนาะครับ เมื่อคืนนี้เนาะ แต่ว่าก็บ่ได้เข้าครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเห็ดตัวนี้ก็สิพอได้อยู่ มันบ่แม่นเห็ดละโงกเด้อเพื่อนๆ ก็เลยบ่เข้ามานอน มาตอนเช้าเอาเนาะครับเนาะ คืนนี้ก็ได้ก็บ่ได้เข้ามา เอาตอนเช้าเอาก็สิ ถ้าอยู่มันสิทรมาน มันสิ เวลากลับบ้านก็สิ การเดินทางก็สิลำบากเนาะครับ เกิดหิวนอนนำกลางทางแน่ มันสิยาก เกิดอันตราย ก็เลยเซฟไว้ ย้านมีอันตราย ก็เลยออกตอนเช้าเนาะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดคลิปตอนกลางคืนเด้อเพื่อนๆ บ่ได้ผจญภัยตอนกลางคืน โอ้ย พี่เพื่อน งาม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  เห็ดนาขาว หมู่นี่จะเกือบ 100 ดอกนี่แหละ บูดีเอ้ย นี่ครับ สวยๆ งามเลย เอาเก็บไปซะก่อนเพื่อนๆ ตุนกระตาไปซะก่อน คันบ่เอาก็เสียดายครับ แต่ว่าผู้เฒ่าว่าแกงแซ่บแซ่บเลยเห็ดอันนี้ หน้าขาวนี่ เพิ่นว่ามันหวาน มันแบบบ่หืนบ่ นี่ครับ งามๆ เลย กำลังเป็นกระจีอยู่เพื่อนๆ มันสิบ่เต็มย้อนเห็ดดินนี่บ่มื้อนี้ งามอีหลีเลยครับนี่ แข็งดี นี่ครับ ออกดีครับ งามครับ แข็งเป๊กเลย ทำเลก็เป็นตาเก็บดีครับ คลิปนี้ก็ติดตามชมกันต่อไปเพื่อนๆ นี่แน่นะ อันนี้ก็เห็ดหน้าแหล่เด้นี่ หน้าแหล่น้อย เป็นกะจีอยู่ก็มี คาดว่าก็สิออกไปเรื่อยๆ อยู่แล้วครับนี่ เห็ดก็ได้ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มเกษตร ไทกาสินธุ์แหน่เด้อครับ เอฟซี เพื่อนๆ ก็ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ